เสียง intro และโลโก้ KG Car Review ปรากฏบนหน้าจอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KG Car Review วันนี้เรามีตอนพิเศษที่ไม่เหมือนกับตอนอื่นๆ เพราะสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่รถยนต์ ไม่ใช่จักรยานยนต์ หรือแม้แต่เครื่องบินพลเรือนแต่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีทางทหาร จากประเทศจีน ขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นใหม่ ที่ถูกจับตามองจากทั่วโลกนี่คือ DF-41 หรือตงเฟิง 41 DF-41 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM Intercontinental ballistic missile ซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มอาวุธนิวเคลียร์ระดับยุทธศาสตร์ ที่มีพิสัยยิงไกลที่สุดในโลก เป็นอาวุธที่มีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายทั่วโลกจากแผ่นดินจีน โดยไม่ต้องพึ่งฐานยิงนอกประเทศ และถูกออกแบบ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายป้องปรามนิวเคลียร์ของจีน เริ่มจากภายนอกตัวขีปนาวุธมีความยาวราว 21 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 25 เมตรน้ำหนักรวมมากกว่า 80 ตันตัวจรวดมีลักษณะเรียวยาวปลายหัวแหลมแบบหัวกระสุนเพื่อให้ทะลุผ่านชั้นบรรยากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกติดตั้งอยู่บนยานยิงแบบ Tail หรือ Transfer Launcher ซึ่งมีล้อถึง 16 ล้อเพื่อรองรับน้ำหนักอย่างมั่นคง และเพิ่มความคล่องตัวในการเคลื่อนย้าย พื้นผิวของ DF-41 ถูกเคลือบด้วยวัสดุที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ทำให้เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามตรวจจับได้ยากขึ้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการหลีกเลี่ยงการถูกทำลายก่อนยิงจริงตัวรถเทลเอง ก็ได้รับการออกแบบอย่างดีใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ มีระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าเขา หรือแม้แต่ถนนลูกรัง ด้านสมรรถนะ 41 มีพิสัยยิงไกลสูงสุดถึง 15,000 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ในทวีปอเมริกาเหนือยุโรป และเอเชียทั้งหมดและถือเป็นหนึ่งใน PCM ที่เร็วที่สุดในโลก โดยสามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงมัค 25 หรือประมาณ 30,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีเวลาในการตอบโต้สั้นมากเพียงไม่กี่นาทีหลังจากตรวจพบการยิง จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ DF-41 คือความสามารถในการติดหัวรบแบบ MIRV หรือ Multiple Independent Vehicles ซึ่งหมายความว่าขีปนาวุธเพียงลูกเดียวสามารถปล่อยหัวรบเล็กๆหลายหัวได้ และแต่ละหัวสามารถมุ่งสู่เป้าหมายต่างกันได้ อย่างอิสระโดยตามรายงานสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุดถึง 10 หัวต่อจรวดหนึ่งลูก ซึ่งทำให้ประสิทธิภาพการโจมตีสูงมาก และยากต่อการสกัดกั้น ในด้านภายในถึงแม้จะไม่มีข้อมูลที่เปิดเผยอย่างละเอียดแต่จากข้อมูลของนักวิเคราะห์เชื่อว่า DF-41 ใช้ระบบนำทางแบบผสมผสานระหว่าง Inertial Navigation Systems และ GPS หรือดาวเทียมเบโดของจีนเองเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการพุ่งเป้า ซึ่งตามการประเมินความแม่นยำของมันอาจอยู่ที่ CEP หรือ Circular Error Pro ประมาณ 100 เมตรถือว่าแม่นยำอย่างมากสำหรับ ICBM ระบบเชื้อเพลิงของ DF-41 ใช้เชื้อเพลิงแข็งแบบหลายขั้นตอนทำให้สามารถยิงได้รวดเร็วกว่าแบบเชื้อเพลิงเหลว ไม่ต้องใช้เวลานานในการเติมเชื้อเพลิงก่อนยิง และยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับหน่วยปฏิบัติการด้วย ในแง่ยุทธศาสตร์ DF-41 เป็นเครื่องมือสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องปรามของจีน โดยมีแนวคิดว่าไม่ยิงก่อนแต่ถ้าโดนเราตอบโต้ทันทีและรุนแรง ดังนั้นการมีขีปนาวุธ เช่นนี้ทำให้จีนสามารถรักษาสมดุลด้านอำนาจกับชาติมหาอำนาจอื่นๆได้ โดยเฉพาะกับสหรัฐอเมริกาและรัสเซีย ถ้าเปรียบเทียบกับ PCM จากประเทศอื่นเช่น30 Minuteman 3 ของสหรัฐหรือ IS 24R ของรัสเซีย 41 มีพิสัยยิงที่ไกลกว่าและความสามารถในการบรรทุกหัวรบมากกว่าขณะที่รถยิงเทลของจีน ก็มีความคล่องตัวมากกว่าฐานยิงแบบใต้ดินที่หลายประเทศใช้ สำหรับราคานั้นไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแต่มีการประเมินว่าต้นทุนการผลิตต่อระบบอาจอยู่ที่ประมาณ 300-400 ล้านเหรียญสหรัฐ และเมื่อรวมกับต้นทุนการวิจัยพัฒนาระบบสื่อสาร และเครือข่ายควบคุมราคาทั้งโครงการน่าจะอยู่ที่หลายพันล้านเหรียญ DF-41 ไม่ใช่เพียงแค่ขีปนาวุธ แต่มันคือเครื่องยืนยันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีวิศวกรรม และยุทธศาสตร์ของจีนมันแสดงถึงความพร้อมในการเป็นผู้นำด้านอาวุธนิวเคลียร์และการรักษาผลประโยชน์ของชาติตนเองในเวทีโลก และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ DF-41 ที่เรานำมาฝากในวันนี้ที่ KG Car Review แม้จะไม่ใช่ยานยนต์ที่คุณขับได้ แต่เราหวังว่าคุณจะได้เห็นอีกมุมของพาหนะที่ทรงพลังที่สุดแบบหนึ่งในโลกสมัยใหม่ หากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวที่แตกต่างในตอนต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ เสียงปิดท้ายพร้อมโลโก้KG Car Review